จงตั้งใจฟังธรรมเทศนาต่อไป เทศนาของเก่า เรื่องของเก่า ผู้เทศก็ของเก่าธรรมะก็ของเก่า ผู้ฟังก็ของเก่า ของเก่านั่นแหละ ฟังกี่ครั้งกี่หนก็คนเก่านะ ธรรมเทศนาที่เทศให้ฟัง ก็เรื่องของเก่า ไม่ทราบจะเอาไหนมาเทศอีก ท่านรู้จักว่าของเก่าอย่างนี้แล้ว หมดเรื่องไป ให้คิดดูว่า เราฟังเทศฟังมามากมาย ที่ท่านยกอุเทศคาถาขึ้นกับเรื่องของเก่า ถึงอยากคิดแตกไปบ้าง ก็รวมความลงของเก่า ของเก่าคืออะไร พระพุทธเจ้าท่านเทศนาเรื่องใจ นั่นแหละของเก่า เทศอะไรได้ก็เรื่องเรื่องของเก่าทั้งนั้นน่ะ พุทธศาสนานี้ ที่แสดง ไปมากมาย ท่านแสดงไว้ ก็ล้วนแล้วเทศถึงใจ ใครจะไม่พูดใจ คนเราก็มีใจทุกคน กิเลสทั้งหลายเกิดจากใจบาปทั้งหลายก็เกิดจากใจบุญทั้งหลายก็เกิดจากใจ แต่เรายังไม่ทันเห็นใจ จึงว่ายังห่างไกลจากพุทธศาสนามาก เทศนาถึงเรื่องใจแต่ไม่เห็นใจ นั่นแหละเป็นปัญหาอยู่ เห็นนะยังเทศซ้ำๆซักๆไม่รู้แล้วรู้จบเป็นซักที ทุกคนนั่น เห็นแต่เงาของมัน อย่างว่า บาป หรือบุญ ดีหรือชั่ว หยาบหรือละเอียด เกิดจากใจนะ ถ้าหากว่าเราเห็นใจแล้ว ไม่สามารถที่จะทำความชั่วได้ ที่ทำความชั่วนั้น เพราะเหตุใจพาเราไปพาเราทำ อีกใจหนึ่งก็ อยากจะทำ อีกใจหนึ่งไม่อยากจะทำที่อยากจะทำนั้นเพราะนิสัยสันดาน อยากจะทำความชั่ว หรือหากจำเป็น ที่จะต้องทำความชั่ว อย่างว่าอดอยากไม่มีอันอยู่อันกิน เห็นเขาก็อยากลักขโมยของเขา หาโดยตรงไม่ได้ หาลักหาขโมยเขากิน อันนี้ไม่เห็นใจของตน ถ้าหากเราไปเห็นอีกตรงหนึ่งอีกตอนหนึ่งว่า ทำความชั่วมัวหมอง ใจ ทำความชั่วแล้วนั้น ได้รับผลของความชั่ว หมายความว่า ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่วทำบาปต้องได้บาป คนอื่นรับให้ไม่ได้ ตนเองเป็นคนทำ ตนเองเป็นคนรับ ถ้าเห็นโทษอย่างนี้ ไม่มีใครสามารถจะทำความชั่วได้ เหตุนั้นจึงว่า เกิดจากใจ อันมันไม่อยากอันมันอยากทำนั่นเองต่างหาก จึงต้องฝึกหัดใจ อบรมใจ ให้อยู่ในบังคับของตน บังคับใจได้แล้ว ก็นิ่งเฉยอยู่ทีเดียว ที่พูดถึงเรื่องใจคือพูดถึงตัวเดิม ตัวเดิมแท้นี่คือใจ คนเราทั้งหมดทั้งตัวนี่นะ มีใจเป็นใหญ่ อย่างกันเทศนาปุบมโนปุพพังคมาธรรมา ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน มโนเศรษฐามโนมยาสำเร็จแล้วโดยใจ อย่างนี้เป็นต้น เหตุนั้นจึงว่า พุทธศาสนานี้สอนถึงใจอันเดียว ถ้าใจ อย่างว่า ใจของเรางดเว้นจากการรักษาจากการโทษอันนั้นเรียกว่า ศีล คือเจตนานั่นเอง ศีลคือศีลตัวเดียวไม่ต้องหลายตัว เจตนาเท่านั้นนะหมดเรื่อง ฆ่าสัตว์ถ้าไม่มีเจตนาฆ่า มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดศีล อย่างเราไม่เห็น เราไม่คิดจะฆ่า แต่บังเอิญไป ทำให้สัตว์ตายหรือเหยียบสัตว์ตาย อันนั้นไม่ผิดจากศีล เจตนาที่ตั้งใจจะฆ่า แล้วก็พยายามฆ่า สัตว์นั้นเป็นของมีชีวิต ตายด้วยเจตนานั้น นั่นน่ะจึงจะขาดจากศีล ลักก็เหมือนกัน เราลักเราขโมยของเขา เจตนาจะเอาจริงๆจัง ไม่ใช่ว่า เห็นของตกหล่น เราเราเก็บมาไว้ ถ้าหาเจ้าของเขามาทวง หรือเจ้าของเขาไม่ทวงก็ตาม อันนั้นเราถือเป็นกรรมสิทธิ์ของเราถ้ามาทวงแล้วให้เข้าไป อันนั้นเป็นเจตนาแท้เป็นเจตนาทางนั้นน่ะ ความเชื่อตรงนั้นน่ะ เชื่อว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นน่ะเป็นต้นเหตุ ของพุทธศาสนา ให้รู้จักต้นเหตุรู้จักต้น ต้นตอนเดิมของพุทธศาสนาแท้ คือความเชื่อ สัทธีทวิตังบุริสัสสะเสถัง ศรัทธานั้น เป็นทรัพย์อันประเสริฐของบุคคล ของมนุษย์บุรุษหญิงชายทั้งหมด เกิดความเชื่อเท่านั้นนะ เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เชื่อว่าทำบุญได้บุญ เชื่อว่าทำบาปได้บาป ศรัทธาตรงนั้นเป็นของสำคัญ เป็นเบื้องต้น ทุกศาสนา ต้องอาศัยศรัทธาในทางนั้น ศรัทธาไอศาสนานั้นอยู่ด้วยศรัทธา เราทำบุญทำทานต่างๆ ไม่ใช่ทำโดยเพื่อโดยความลุ่มหลง ไม่ใช่โดยความสนุกสนาน เพลิดเพลินกับหมู่ไปเที่ยวสนุกเล่นกับเขา ศรัทธามันต้องเกิดภายในใจ คิดว่าไปทำบุญแล้ววันนี้แหละ อะไรก็ตามเถอะทอดพระป่ามหาบังสกุล จะทำบุญ พระพุทธรูปไปได้สร้างโบสถ์ทางวิหารก็เอาเถอะ จิตตั้งใจ ที่ตั้งใจมั่นคงในใจ ว่าเราจะทำบุญ เราทำแล้วต้องได้บุญแน่นอน นั่นนั่นแหละเป็นเบื้องต้น ยังเห็นยังไม่เห็นบุญอีกซ้ำทำแต่ไม่เห็นบุญ ให้รู้จักตัวบุญ พูดกันง่ายๆพูดรวมๆกันว่า คนเราเนี่ยแหละเป็นตัวบุญ ถ้ามันมีตัวของเราแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น นี่พูดง่ายๆ บาปก็คือตัวเราเนี่ยแหละเป็นบาป ถ้าตัวเราไม่มีเราทำบาปไปแล้ว อันนี้พูดง่ายๆพูดเข้าให้ละเอียดเข้าไปว่า บุญคือความอิ่มใจ บุญคือความพอใจ บุญในการที่เราสละจาคะลงไปแล้ว เต็มตื้นขึ้นมาภายในใจ อันนั้นแหละเป็นตัวบุญแท้ บาปกงกันข้าม เราคิดจะประทุษร้ายคนอื่น ทำร้ายคนอื่น เช่น ตีศีรษะเขา หรือขโมยของเขา อันนั้นเป็น เจตนาภายในใจ นั่นแหละเป็นตัวบาป บาปเพราะเหตุที่ ใจเศร้าหมอง คิดจะขโมยของเขามันต้องเศร้าหมอง เมื่อเศร้าหมองแล้วก็แอบแอบ ลีๆซุกๆซ่อนๆอยู่ ได้โอกาสเมื่อไหร่กันลักเขาเมื่อนั้น ขโมยเขาเมื่อนั้น ขโมยแล้ว อันความเศร้าหมองนั้นไม่หายสักที ติดอยู่ในใจของเราตลอดเวลา ขโมยของเขารวยๆได้เป็นหมื่นเป็นแสน คนนิยมนับถือว่าเป็นบุญ มันไม่ใช่บุญนะนั่นบาป คือความเศร้าหมองภายในใจ เห็นด้วยใจของตนเอง ใครจะชมเชย ยกยอชมเชยสรรเสริญยังไงยังไงก็เอาเถอะ คิดว่าของนั้นเราลักเข้ามาแล้วขโมยเข้ามา เราโกงเข้ามา เห็นชัดในใจของตนอย่างนี้ มันจะเป็นบุญยังไงมันก็เศร้าหมองตลอดเวลา ถึงเราจะเอาไปซื้อสิ่งของต่างๆมาใช้มาสอย หรือซื้ออาหารการกิน ในทุกสิ่งทุกอย่าง ไปซื้อมาทานเนี่ย ทานไปก็ยัง เศร้าหมองในใจนั้นตลอดเวลา อย่างนี้นะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียหรือไปเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว เอาบาปนั้นไปเลี้ยงอีกคนอื่นอีก บาปนั้นยังเอาไปเลี้ยงคนอื่นคนอื่นก็เป็นบาปต่อไปคือมันหัดนิสัยเขาเอง ให้มันเป็นบาป อันนี้แหละตัวบุญตัวบาปอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ใช่อื่นไกล จึงว่าสัทธิทวิตังปุริสัสสะเสถัง ปัญญา ศรัทธานั่นแหละเป็นปัญญาของบุรุษ ปัญญาในที่นี้หมายความว่ารู้จักดีจากชั่ว ไม่ใช่ปัญญาอื่นไกลปัญญารู้จักดีจากชั่วรู้จักผิดจากถูกนั่นแหละตัวปัญญา ท่านยังพูดต่อไปอีกว่า ไอ้ ปัญญายะไปเอยท่านยังพูดต่อไปว่า สัทธายตรติโอคัง เมื่อนั้นพูดขึ้นสูงขึ้นไปอีก ศรัทธานั้นเป็นเครื่องข้ามโอคะ โอคะหมายความถึง กิเลสที่มันจมอยู่ในใจ กิเลสนี่มากมายเหลือเกิน ท่วมโลกหมด คือความโลภความโกรธความหลงมีแทบทุกคน บรรดาสัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นมาในโลกนี้ ต้องมีความโลภความโกรธความหลงนี่แหละเป็นพื้นฐาน จึงว่ามันท่วมหัวใจอยู่ ท่วมหมด ถ้าหากมีศรัทธาอย่างอธิบายมาแล้ว ก็เป็นเครื่องข้ามโอคะ โอคะแปลว่าแม่น้ำ น้ำนั้นคือหมายความมันท่วมหัวใจคน ถ้าหากว่า ศรัทธาเกิดขึ้นแล้วมันค่อยหายไปค่อยหมดไป อย่างเรามีเงินมีทอง ถ้าหากว่ามีศรัทธาจาคะลงไปได้ เงินเงินเงินทองนั้นเป็น ที่เราสร้างไปนั้นเรียกว่า มันหมดค่อยหมดไป หมดเงินหมดทอง ก็ไม่เท่าไหร่หมด กิเลสนั่นที่มันมากมันมันดีขึ้น นวศรัทธายตรติโอคังพ้นจากโอคะได้เพราะศรัทธาถ้าศรัทธาแก่กล้ายิ่ง ก็ยิ่งพ้นพ้นง่ายๆ อัปปมาเดนะอันนวัง ความไม่ประมาท คือว่าไม่ลืมตัว นั่นเรียกว่า พ้นจากมหรณพภพสงสาร การเดียวกันนั่นแหละ โอคะกับมหรณภพสงสารการเดียวกันนั่นแหละ ผู้จะพ้นจากมหรณภพสงสารได้ เพราะมีปัญญา ไม่เพราะความไม่ประมาท ความไม่ประมาทในที่นี้ ก็ยังไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง ความไม่ประมาทนั้นหมายถึงเรื่องจิตอันเดียว คือมีสติไม่พลั้งเผลอหลงลืม ความไม่ประมาท อย่างเราเดินถนนหนทางไป ไม่เพลินไม่หลงมัวเมาเข้าใจว่าเราเดิน ต้องระมัดระวัง กลัวรถกลัวราจะชนเรา หรือกลัวขโมยเขาจะมาตีชิงวิ่งราวอะไรต่างๆนั่นนั่นเรียกว่าความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนี่เป็นเหตุ ให้รักษาตัวได้ อย่างชั้นดีขึ้นไปกว่านั้นอีกความไม่ประมาท คือมีสติควบคุมจิต ให้อยู่ในอำนาจของตน ไม่หลงพลั้งเผลอ สติคือความไม่ประมาทนี้ สามารถที่จะ ป้องกันภัยอันตรายหลายอย่าง ป้องกันกิเลสไม่เกิดขึ้นก็ได้ ป้องกันรักษาชีวิตในเดี๋ยวนี้ก็ได้ รักษากิเลสของตนก็ได้ ถ้าไม่เชื่อก็ลองคิดดู เราคิดจะทำลายคนอื่น เพราะเผลอสติ เมื่อมีสติตั้งมั่นแล้ว ไม่สามารถจะทำคนทำลายคนอื่นได้ เรามีสติอยู่ทุกเมื่อ อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถนั่นสติ คือความไม่ประมาท ความไม่ประมาท คือมีสตินี้ แม้แต่ความเจ็บความปวด ความเมื่อยล้าสารพัดทุกอย่าง เอาสตินั้นไปควบคุมเอาสตินั้นไปมองดู เอาสตินั้นแหละ ไปกำจัด หายไปเลย สติตั้งมั่นในที่ใด กิเลสเหล่านั้นต้องหายไปในที่นั้น ถ้าหากสติตั้งมั่นในทุกอิริยาบถ มันก็ไม่เกิดอีกเลยที อันนี้เราตั้งมั่นแต่ ในขณะที่เราเจ็บปวด ในเวลาที่เราเมื่อยล้า เอาสติไปตั้งมั่นแล้วมันก็หายไปแต่มันหายไปลืมเสียสตินั้น มันเลยประมาท นั่นแหละใช่ว่าอปมาเดนะอันละวัน ครั้นเมื่อมีสติแล้วคราวนี้ เกิดอุบายปัญญา คือรู้จักจิตของตนนั่นแหละคำว่าปัญญาในที่นี้รู้จักว่าทำดีทำชั่วทำอย่างละเอียดนั่นแหละ รู้เท่ารู้ทันอยู่ตลอดเวลา นั่นเรียกว่าปัญญา ปัญญาในขั้นนี้ ไม่ใช่ปัญญาวิปัสสนา ปัญญาที่รู้เท่ารู้ตัวของเรานั้น ไม่กิเลสเกิดขึ้นเรียกว่าปัญญา ไม่ให้ทำความชั่วนั่นแหละเรียกว่าปัญญา ปัญญาวิปัสสนาต่างหาก ผู้ที่ เจริญปัญญาเจริญวิปัสสนามันต้องเกิดเองเป็นเอง อันนี้เราต้องรักษาสติ เรียกว่าไม่ประมาทก่อน ส่วนปัญญาพิจารณา เมื่อแก่กล้าเข้าไปแล้วรักษาสติจนแก่กล้า มันเกิดปัญญาเองมันหรอกปัญญาพัฒนาเกิดเองนะ ไม่ได้ ตั้งใจ ให้เกิดแต่เกิดเอง ปัญญาที่ตั้งใจเรียกว่าปัญญารักษาตัวเบื้องต้น ความเมื่อเกิดเองเป็นเองจึงเป็นของอัศจรรย์นัก เป็นของเหลือวิสัยที่มนุษย์ปุถุชนจะต้อง ให้มันเกิดขึ้น ปัญญาวิปัสสนาพิจารณาเห็น ไตรลักษณ์ชัดแจ้ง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 ในตนเอง ไม่มีใครบอกใครสอน และไม่ต้อง ปรารภถึงเรื่องอะไรทั้งหมด มันเป็นเอง ปัญญานั้นเป็นของสูงสุด เป็นชั้นของพระอริยเจ้า ปัญญาพัฒนาเป็นชั้นของพระอริยเจ้า ไม่ใช่ปัญญาเกิดบ่อยๆปัญญาพัฒนาไม่ใช่เกิดบ่อยๆแต่ละชั้นละชั้นนั้น โสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ เกิดเกิดครั้งเดียว ไม่ได้เกิดอีกพอสองสามครั้ง มันปัญญาพัฒนาแทน รวบรวมคำว่าที่พูดถึงถึงเรื่องไอ้ จิต ในเบื้องต้น ทำบุญกุศลก็เป็นเรื่องจิตทั้งนั้นทำบาปอกุศลก็เป็นเรื่องจิตทั้งนั้น ความเชื่อมั่นในใจในจิตของตน ก็จิตนั่นแหละเป็นความเชื่อมั่น อันนั้นเป็นเบื้องต้น ของการถือพระพุทธศาสนา เมื่อศรัทธา เป็นของประเสริฐ เป็นของประเสริฐเลิศกว่าอะไรกว่าสิ่งปวงหมดในมนุษย์อันนี้ นั่นแหละจึงเป็น เป็นเหตุให้เกิด ปัญญา คือศรัทธาเป็นเหตุให้เกิดปัญญา เป็นเหตุให้พ้นจาก มหรณภพสงสาร ความไม่ประมาทก็เป็นเหตุให้ พ้นจากมหรณภพสงสาร ปัญญาวิสุทธิ์คือว่าบริสุทธิ์ด้วย ปัญญาก็เกิดจากใจ รวมความเรียกว่าพุทธศาสนานี้เป็นสายสืบเนื่องกันไปหมด ที่พูดเป็น แยกเป็นส่วนๆมันก็พูดได้หรอก แต่หากว่า เป็นสายอันเดียวกัน พระพุทธศาสนาต้องสอนอย่างนี้ ไม่ได้สอนเป็นชิ้นเป็นอันไม่สอนเป็นสัดเป็นส่วน สอนอันเดียวกันนั่นแหละ ถ้าหากพิจารณา ให้ถี่ถ้วนแล้วอันเดียวกันหมด นี่อาตมาเทศนาทั้งเรื่อง ศรัทธา และความไม่ประมาท และความบริสุทธิ์หมดจด ก็จบเพียงแค่นี้ นั่งหัดสมาธิมันต้องขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งตัวให้ตรง ทำท่าอาถรรพ์ต่อสู้กิเลส ถ้าหากว่า ทำท่าถูกต้องแล้ว ทำใจให้กล้าหาญ เด็ดเดี่ยวเวลานี้แหละ เราจะนั่งสมาธิภาวนา ทำใจให้อยู่นิ่งแน่วอันเดียว ไม่ต้องส่งสายไปมาที่ไหน ไม่ต้องคิดนึกอะไรอะไรทั้งหมด เพราะเราภาวนาเวลานี้ เราจะทำสมาธิภาวนา ให้ตั้งจิตอย่างนั้น ถึงหากว่าไม่เป็นสมาธิแน่วแน่เต็มที่ แต่มันหยุดเป็นบางครั้งบางคราวสงบเป็นบาง เมื่อบางยาม ก็นับว่าเป็นการดีที่สุด หัดสมาธิคือหัดคือคือให้เห็นจิต ให้เห็นจิตของตน เมื่อเห็นจิตของตนแล้วก็จับจิตให้ได้ ความคิดความนึกเป็นจิต คิดนึกส่งสายไปมาหน้าหลังสารพัดทุกอย่างนะ ความปรุงความแต่งนะเป็นจิต นกตั้งสติ เอาไว้กับพุทโธ เอาพุทโธนั้น ให้แน่วแน่อยู่กับพุทโธอันเดียว เมื่อพุทโธพุทโธอยู่ในใจ ไม่ต้องออกปากหรอก ให้มันอยู่ในจุดเดียว จิตเป็นของมีตัวมีตน เป็นนึกว่าพุทโธก็อยู่ตรงพุทโธนั่นแหละ นั่นแหละความนึกความคิดนั่นแหละอยู่กับพุทโธ แต่มันคิดอย่าไปให้ส่งไปนอกจากพุทโธ เป้าเดียวเท่านั้นแหละ จิตมันอยู่ในพุทโธ <coughs> ท่านี้เห็นจิตมันอยู่แล้วค่ะนี่ นึกไอ้จิตมันอยู่ทั่วไปหรอก อยู่ไหนก็ได้อยู่ปลายมือปลายเท้า อยู่หัวอยู่ไหนได้หมด อยู่อวัยวะสิ่งใดๆทั้งใดทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าเอาพุทโธเป็นจุด ศูนย์กลาง ให้อยู่ในนั้นได้ก่อน อันนี้ก็พุทโธไว้ที่นั้น ถ้าเมื่อ นึกพุทโธคุมจิตยังอยู่ในพุทโธอันเดียว ไม่ส่งไปมาหน้าหลังอะไรหมด มันอยู่ในหน้าของตนนะ จิตนั้นจะรวมเข้าไป เป็นหนึ่ง หนึ่งนั่นแหละคือจิต ไม่ มันไม่มีสองแล้ว นั่นแหละตัวจิต มันจะรวมเข้าไปเป็นหนึ่ง คือเป็นกลาง คำว่ามันรวมเป็นกลางคือใจค่ะนี่ จิตกับใจกันเดียวกันนั่นแหละแต่ให้พูดคนละอย่างกัน พูดลักษณะอาการสงสัยเรียกว่าจิต รวมเป็นหนึ่งเข้ามาเรียกว่าใจ จับใจให้ได้ค่ะนี่ ไม่ต้องเป็นจิตใจเป็นเป็นใจเลยค่ะนี่ พระพุทธเจ้าเทศนาจิตในใจนั้นใจในจิตอันนั้นเหมือนกัน แต่ว่าคู่ลักษณะต่างกัน ให้อยู่นิ่งอันเดียว มันจะอยู่ได้นานสักเท่าไรก็อยู่เถิด ไม่เป็นอะไรครับ พระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนกัป เมื่อเป็นพระสิทธาราชกุมารหกปี ท่านหาจิตอยู่ เรามาทำประเดียวประดาวเท่านั้น ไม่ ถึงเสี้ยวหนึ่งของพระพุทธเจ้า ให้มันอยู่ไปเถอะอยู่เท่าไรก็อยู่ไปเถอะ นานสักเท่าไรมันอยู่ไปเอง เมื่อมันจะออกมันก็ออกไปเอง เราไม่ได้ให้มันออกไป จิตนี่เป็นของยากนัก ที่ผู้จะรู้จิตของตน ยากนักที่จะคุมของมัน ไม่ได้ใช้เชือกผูกมันหรอก ถ้าหากมันอยู่ อันเดียวแล้วมันจะ เป็นใจ ถ้าได้ถึงใจเนี่ย คนนั้นชอบใจที่สุด คนนั้นหายากที่สุด เมื่อคน วิเศษที่สุด พิเศษกว่ามนุษย์ธรรมดาสามัญ เหตุนั้นต้องตั้งใจ ให้มันแน่วแน่ให้เชื่อมั่นนั่นอันเดียว มีแต่ทำ สมาธิเลยไป
ท่านผู้สน